สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนมาทำกระดาษที่เป็นแบบฉีกนะคะ ทุกคนก็คือกระดาษโน้ตที่เป็นแบบฉีกนะคะ ก่อนอื่นก็เข้ามาที่แอปนะคะ แล้วก็เลือกสี เสร็จแล้วนะคะก็มา เอ่อวาดลงในหน้ากระดาษของเราเลยค่ะ นี่ทุกคนจะวาดทรงไหนก็ได้นะคะ เราก็จะวาดตามจินตนาการของเราไปนะคะ แล้วก็เทสีลงไป เสร็จแล้วเราก็จะไปเลือกอีกสีหนึ่งนะคะ แบบ ทำให้มันเป็นกระดาษแบบ นี่สองชั้นแบบนี้นะคะ ก็ตกแต่งมันประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องแบบให้สวยมากนะคะ ทุกคนไม่ต้องเอาแบบตรงเป๊ะๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาที่ไม้บรรทัดตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกสีเส้นนะคะ ทุกคนเลือกสีที่เราต้องการเลยค่ะ แล้วก็ปรับขนาดของเส้นนะคะ ที่เราจะวาด อันนี้ก็จะวาดเป็นเส้นบรรทัดไว้เวลาเราเขียนจดโน้ตอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่เราก็จะวาดไปประมาณนี้นะคะ คือแบบ ก็ไม่ได้วาดให้มันเป๊ะขนาดนั้นนะคะ ทุกคนก็ขีดๆไปนะคะ ส่วนนี้ก็จะทำเป็นแบบ เส้น ตีเส้นอีกข้างหนึ่งนะคะ ให้เหมือนกับแบบเหมือนเราเขียนหนังสือแล้วมีเส้นไอ้นั่นนะคะ เส้นบรรทัดอยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะ อืม ก็ประมาณนี้ แล้วก็ปิดไม้บรรทัดไปจ้า จากนั้นเราก็มาตกแต่งในกระดาษของเรานะคะทุกคน เราจะพิมพ์เป็นตัว ภาษาอังกฤษหรือวาดรูปภาพอะไรก็ได้นะคะ ที่ตกแต่งกระดาษโน้ตเรานะคะทุกคน อันนี้เราก็จะเขียนคำว่าโน้ตลงไปบนมุมซ้ายมือของกระดาษนะคะ นี่แล้วก็เลือกฟอนต์อยู่นะคะทุกคน เลือกฟอนต์เสร็จแล้วเราก็จะมาปรับขนาดนะคะ เราจะปรับให้มันใหญ่นิดนึง ประมาณนี้นะคะทุกคน จากนั้นเราก็เพิ่ม layer ใหม่นะคะ เพราะว่าเราจะ ทำสีตัวหนังสือนะคะ ให้เป็นคนละสีกันนะคะ นี่ตัวแรกนะคะ เราก็จะเลือกเป็นสีม่วงค่ะทุกคน อันนี้เราลืมเปลี่ยน layer นะคะ ทุกคนต้องเปลี่ยนให้ layer เนี้ยนะคะ ไปอยู่ข้างบนค่ะทุกคน นี่เราก็จะระบายไปทีละตัวนะคะทุกคน จริงๆเราสามารถใช้ถังสีเทลงไปในตัวหนังสือเลยก็ได้นะคะทุกคน นี่อันนี้เราก็จะระบายเอานะคะทุกคน ถ้าใช้ถังสีเทลงไปมันก็จะแบบ เสร็จเร็วเหมือนกันนะคะทุกคนก็ทำได้ทั้งสองวิธีนะคะ แล้วแต่สะดวกนะคะ แล้วก็จะเลือกสีที่มันแบบ สวยๆหน่อยเนี่ย มองแล้วแบบเด่นๆนะคะทุกคน แล้วก็เลือกประมาณนี้ค่ะ พอเราระบายสีเสร็จแล้ว เราก็ไปเลือกแปรงอีกแปรงหนึ่งที่มันมีความฟุ้ง ประมาณนี้ แล้วก็ไปเลือกสี ที่เป็นสีเหลืองอ่อนๆนะคะ แล้วก็ระบายไป ให้เป็นแบบ เหมือนให้มันแบบเป็นสีไล่ระดับสีค่ะทุกคน เราก็เลยเลือกสีเหลืองมาตัดนะคะ นี่ ก็จะเป็นแบบ ทูโทนนะคะ ก็เอาประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะไป เลือกบัตรที่มันเป็นรูปภาพนะคะ ก็จะเป็นรูปต้นไม้ รูปหัวใจ รูปอะไรนะคะ นี่ทุกคนเลื่อนดูนะคะ ซึ่งมันมีแบบเยอะมากแบบบัตรที่แบบสำเร็จรูปนะคะ แปรงที่มันสำเร็จรูปนะคะทุกคน นี่เราก็เลือก ถ้าเราอยากใช้เราก็กดใช้เลยนะคะ แล้วก็แค่ดูโฆษณานะคะ ถ้าอันไหนที่แบบมันยังแบบไม่ปลดล็อกให้เรานะคะ นี่เราก็จะตกแต่งเป็นแบบ feel แบบต้นไม้ feel ธรรมชาตินะคะ กระดาษโน้ตนะคะ แล้วเราก็จะไปเลือกหญ้านะคะ บัตรที่เป็นหญ้านะคะ แล้วว่าแบบสะดวกมากเลย ไม่ต้องวาดเองด้วย แบบแค่ไปเลือกบัตรเลือกแปรงมาแล้วก็มาเลือกสีนะคะทุกคน แล้วก็เราก็แค่แบบวาดลงไปแล้วมันก็แบบ อืม สวยเหมือนแบบ เหมือนจริงมากเลย ก็ประมาณนี้ แล้วก็จะปรับตำแหน่งมันให้แบบเหมาะสมกันนะคะ นี่ โอเคค่ะ ปรับให้มันพอดีกันนะคะ ทุกคนก็ เลือกรูปภาพไหนก็ได้นะคะ หรือว่าจะวาดเองก็ได้ หรือว่าจะเอามาจากในแปรงที่เขามีให้ก็ได้นะคะ ซึ่งถ้าใครที่ใช้แปรงอ่ะ มันจะแบบ ง่ายไงทุกคน มันแบบสะดวกสบาย ไม่ต้องแบบ เออ มากำหนดวาดเองนะคะ อืม ข้างบนเราก็จะตกแต่งเป็นใบไม้แห้งนะคะ ซึ่งใบไม้แห้งก็แบบ เป็นแปรงที่สำเร็จรูปนะคะทุกคน ทุกคนก็แค่ไปเลือกสี อันนี้เราเลือกเป็นสีน้ำตาล มันก็จะเป็นใบไม้แห้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดบันทึกนะคะทุกคน กดบันทึกไปก่อนนะคะ จากนั้นเราก็มาเพิ่ม layer ใหม่นะคะ แล้วก็ดึงรูปภาพเข้ามาเหมือนเดิมนะคะทุกคน แล้วก็เราไปที่ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็มาทำให้มันเป็นรอยหยักแบบนี้นะคะทุกคนนี่ แล้วก็ทำให้มันเหมือนแบบกระดาษที่เราเวลาฉีกอ่ะ มันก็จะเป็นรอยหยักๆใช่ไหม แล้วก็จะทำประมาณนี้ แล้วก็มาที่ตรงเนี้ย จะมีลูกศรให้เราขยับใช่ไหม แล้วก็ขยับมันออกมานี่ มันก็จะได้กระดาษฉีกประมาณนี้แล้วนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน แล้วก็กดบันทึกได้เลยนะคะ
ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ